สลิ่มหวานเรคคอร์ดขอนำเสนอนักร้องผู้มีความฝันไม่สิ้นสุด นามวุฒินครราช กับอัลบั้มชุดเมียหมดอายุ พร้อมบทเพลง มดแดงเฝ้ามะม่วง เสียทีเด็ก ฮักสาวโซ่ง และอีกหลายบทเพลงดีๆในอัลบั้มชุดนี้ที่วุฒินครราชตั้งใจและถ่ายทอดออกมาอย่างเต็มที่ขอฝากไว้ในความเมตตาของทุกท่านด้วยครับครับ
เปลี่ยนใหม่เฮ้ยชะดีไหมเนี่ย เลิกใช้เมียรุ่นหมด อายุ